เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันอังคารที่ 17 มิถุนายน 2568 ศรัทธาสาธุชนจากมุกดาหารคำชะอีมาทำบุญวันคล้ายวันเกิดมาเป็นประจำปีนี้เป็นปีที่2แล้วจึงถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสาธุและอนุโมทนากับครอบครัวใจดีใจบุญสุนทานคำชะอีมุกดาหารในวันนี้และวันต่อๆไปโดยพร้อมเพรียงกันสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ กาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังปูเชมะ
พุทธังปูเชมะ
อิมินาสักการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเชมะ
อิมินาสักการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปู
วันทานั่งกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกล่าวนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปจะนำไหว้พระธาตุพนมเพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบในวันนี้ว่าตามปุริมายะ ทักขินายะ ปัจฉิมายะ อุตรายะ เวทิมายะ อุปริมายะ ทิสายะ กาปนะ กิริสมิง ปัปพะเต มหากัสสเปนะ ผาปิตังพุทธอุรัง คาถาตุงศิรสานามามิ สุวรรณ รัชตังรัตนังปณีตังพุทธอุรัง พระเจติยัง อหังวันทามิ สัพพทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุ
เจ้าเรือนสามพระองค์
เจ้าเรือนสาม
เจ้าราชครูหลวง
เจ้าราชครูหลวง
โพนเสม็ด
โพน
บุรพาจารย์
บุรพา
วัดพระธาตุพนม
วัดพระธาตุพนม
พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณี
พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณี
พญาสัตตานาคา
พญาสัตตานา
พญานาคทั้งเจ็ด
พญานาคทั้งเจ็ด
ที่ดูแลรักษา
ที่ดูแลรักษา
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
พญามุจลิน
พญา
ที่ดูแลรักษา
ที่ดูแลรักษา
สระพังทอง สระโบราณ
สระโบราณ
วัดพระธาตุพนม
วัดพระธาตุพนม
พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีที่ดูแลรักษา
พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณี ที่ดูแลรักษา
อาณาบริเวณ
อาณาบริเวณ
พระ บุญญาเขต
เขต
สามัคคี
สามัคคี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จงรับรู้รับทราบ
จงรับรู้รับทราบ
วันนี้
วันนี้
วันที่
วันที่ 17 มิถุนายน
17 มิถุนายน 2568 ข้าพเจ้าเอาบอกซื้อได้บัดเด้อ
ข้าพเจ้า นางสุดาทองแก้ว
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
มีเวลา
มีเวลา
มากราบมาไหว้
มากราบมาไหว้
เจดีย์พระธาตุพนมเพื่อขอศีลขอพร
เจดีย์พระธาตุพนม เพื่อขอศีลขอพร
ในวันครบรอบ
ในวันครบรอบ
วันคล้ายวันเกิด
วันคล้ายวันเกิด
ในวันนี้ได้มีศรัทธา
ในวันนี้ ได้มีศรัทธา
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ถวายภัตตาหาร
ถวายภัตตาหาร
เครื่องไทยธรรม
เครื่องไทยธรรม
และทนุบำรุง
และทนุบำรุง
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
จึงถือโอกาส
จึงถือโอกาส
บอกกล่าว
บอกกล่าว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ให้รับรู้รับทราบ
ให้รับรู้รับทราบ
และมาอำนวยอวยชัย
และมาอำนวยอวยชัย
ประทานพร
ประทานพร
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ที่กล่าวนามไปแล้ว
ที่กล่าว
จงปราศจาก
จงปราศจาก
ทุกโศกโรคเวรภัย
ทุกโศกโรค
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
อันตรายใดๆ
อันตรายใดๆ
ก็อย่าได้มากล้ำกาย
ก็อย่าได้มากล้ำกลาย
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป
ให้หายทุกข์หายโศก
หายทุกข์หายโศก
หายโรคหายภัย
หายโรคหายภัย
หายพยาธิโรคา
หายพยาธิ
เพราะเข็นเวรภัย
เพราะเข็ญเวร
หายไปทันทีเพราะวันเพราะเดือนเพราะปี
หายไปทันที เพราะวันเพราะเดือน เพราะปี
เพราะวันขอให้เคลื่อน
เพราะวันขอให้เคลื่อน
เพราะเดือนขอให้คลายเพราะปีขอให้หาย
เพราะเดือนขอ เพราะปีขอ
หายลับดับไป
หายรับดับไป
มีโชคมีชัย
มีโชคมีชัย
ได้ดังปรารถนา
ได้ดังปรารถนา
สมปรารถนา
สมปรารถ
ที่ปรารถนาไว้แล้ว
ที่ปรารถนาไว้
ไม่เหลือวิสัย
ไม่เหลือวิสัย
มนุษย์ปุถุชน
มนุษย์
จะพึงได้
จะพึงได้
จะพึงมีขอให้สำเร็จ
จะพึงมี ขอให้
ในเร็ววัน
ในเร็ววัน
ฉับพลันทันด่วน
ฉับพลัน
จะได้มีโอกาส
จะได้มีโอกาส
ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
ให้เจริญ
ให้เจริญ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อความเป็นสิริมงคล
ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อความเป็นสิริมงคล
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออาราธนานิมนต์
ขออาราธนา
พระครูสุตะ
พระครูสุ
เจติยานุรักษ์
เจติยา
ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
พระธาตุพนม
วัดพระธาตุ
ได้เจริญพุทธมนต์เฉลิมฉลอง
ได้ เฉลิมฉลอง
ในวันคล้ายวันเกิดด้วยเถิ
ในวันคล้ายวัน ด้วยเทอ
ด สาธุ ตั้งใจเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังกัจจามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังกัจจามิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังอายุทนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสนังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังยตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุคลเยสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนตกิเนโยอัญชาลิกลเนโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติเอวเมสุตังเอกังสมายังภะคะวะปาราชิยังวิหารติอิสิปตเนมิกตายตตระโกภะคะวะปัญจวัคคียภิกขุอมันเตสิพระเวเมภิกขเวอันตปปเจเตนานาเสวิตาปโยจยังกาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโกเฮโนกโมปุตุชนิโกอนาริโยอนาตสันนิโตโยจยังอัตตกิลมาตังตุโยโกโตโกอนาริโยอนาตสันนิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปกัมมชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจักขุการณิยานะการุปสมายะอภิยยสัมโพธายานิพพานายสังวัตเตอิตังโคปนาภิกขเวทุขังอริยสัจจังชาติปิทุกขชราปิทุกขมรณังปิทุขังโสกปริเตวตุตโตมานะสุปายาสัมปิทุกขอภิยหิสัมปโยโกทุโขปิยหิวิปโยโกทุโขยัมปิชังนลาปันติตปิทุขังสังกิเตนะปัจจุปาทนาคตาทุขังอิตังโคปนาภิกขเวทุกขสัมปตโยอริยสัจจังยายังตนาปโนภาวิกานันติราคสกตาตตระตตระปินาติเนสยอิตังกัมมตนาภวัตนาวิภวัตนาอิตังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรโตอริยสัจจังโยตัสสะเยวตังเสสวิรคามิสันตุโรโคจาโกปฏิริสโกมุติอนาริโยอิตังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาริยสัจจังอายเมวะอริยตังอิโกมโกเสยติตังสมาธิติสมาสังกัปโปสัมมาวัจจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวิโยสัมมาสติสัมมาสมาธิอิตังทุกขอริยสัจจังติเมภิกขเวปุเปรุจุเตสุตัมเมยุจักขุงอุตปฏิญาณังอุตปฏิปัญญาอุตปฏิเวชาอุตปฏิอโลโกอุตปฏิตังโกปริตังทุกขังอริยสัจจังปริยยเตเมปริยตเตเมภิกขเวปุเพ อนุจุเตสุธัมเมยุจักขุงอุตปฏิญาณังอุตปฏิปัญญาอุตปฏิเวชาอุตปฏิอโลโกอุตปฏิตังโกปริตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตปันติเมปะเหนติเมภิกขเวปุเพ อนุรุตเตจุธรรมเมจุจักขุงอุตปติญาณังอุตปติปัญญาอุตปติเวชาอุตปติอโลโกอุตปติอิทังทุกขานิโรโตอริยสัจจติเมภิกขเวปุเพ อนุรุตเตจุธรรมเมจุจักขุงอุตปติญาณังอุตปติปัญญาอุตปติเวชาอุตปติอโลโกอุตปติทังโกปริตังทุกขานิโรโตอริยสัจจังชาจิกตปติเมชาจิกตติเมภิกขเวปุเพ อนุรุตเตจุธรรมเมจุจักขุงอุตปติญาณังอุตปติปัญญาอุตปติเวชาอุตปติอโลโกอุตปติอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจติเมภิกขเวปุเพ อนุสุเตจุธรรมเมจุจักขุงอุตปติญาณังอุตปติปัญญาอุตปติวิชาอุตปติอโลโกอุตปติตังโกปติตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจจังภาเวตปันติเมภาเวตันติเมภิกขเวปุเพ อนุสุเตจุธรรมเมจุจักขุงอุตปติญาณังอุตปติปัญญาอุตปติวิชาอุตปติอโลโกอุตปติ ยาวกีวันจเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวัตสังกรังยถาภูตังยารตสนังนัสสุวิสุตังอโหสิเนวตวหังภิกขเวสเตวะเกโรเกสมาระเกสพระมกิยปัจจายสเตวมนุสยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงสัมพุทโธปัญจัญญาสิยโตจักขุเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวัตสังกรังยถาภูตังยารตสนังสุวิสุตังอโหสิอาตังภิกขเวสเตวะเกโรเกสมาระเกสพระมเกสสพระมริยปัจจายสเตวมนุสยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงสัมพุทโธปัญจัญญาสิญาณัญจะปนเมทัสนังอุตปติอากุปเมวิโมเต ไอปฏิมาจตินติตานิปุณณภวติอิตัมโวจะอันตมานาปัญจวัคคียภิกขุ ภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุอิมัสมิงจัปนเวรสิปัญญามเนสุปโตกนจาวิราจังวิธรรมรังอมจักขุงอุตปติยังกินจิมุติยตมังสัพพตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภควตาธรรมจักเกปุมเตวะสัตตมนุสาเวสุเอตัมภควตาปนจิยังอิสิปตานิตังธรรมจักกังปวัติตังอปริวัติยังสัมมาเนนวะพระมณินวะเทเวนวะมาเรนวะพรหมุนาวะเกนะจิวาโรกสมินติ ภูมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมาริกาเทวาสัตมโนสาธุจาตุมาริกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตวนุสายุตวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัตมโนยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุติตาเทวาสัตวโนสาสุติตานังเทวานังสัทธังสุตวา อวริตกาเทวาจังสัทธังสุอธิกตกานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหพลาเทวาสัตมโนสเวหพลานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัตมโนอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอัตปาเทวาสัตมโนสัตปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุตสาเทวาสัตมโนสัตุตสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุตสีเทวาสัตมโนสัตุเสนังเทวานังสัทธังสุตวากนิตกาเทวาสัตมโนสาเวสุเอตังภควตาพระจิยังอิสิปตเนมุขตันตุนตัมมจักกังวติตังอปริวติยังสัมมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุราวาเกนะจิวาโลกัสเมนเต เตอัตตราธาสุเกตาวิรุฬหะโพธสัสเนอโรกาสุเกตาโหตสหสเปยาติเพสุรันตุพนโตเยเตวสมิทาเนอติกตาติกายุกาสทาโหตุสุเกตาโหตุสัพพทารังคันตุสัพพสัตตานังรักขันตุจินาสัสนังยังกจิปตนาเตสัสเปปุเรตุมโนราธาจุตกะเรปวสันตุพระสังวสวรหการโรกาจุปัตตวะเตสาวิวาเรตุจัสสะ ปทากายสุขังจิตตสุขังอวหันตุยะถาระหังอิติจุลชยปกรณังนิทิตา ชินานุภาเวนะจิตุปตโวธัมมานุภาเวนะจิตตเรสังโฆสังขานุภาเวนะจิตตันตโรสัตตมานุภาเวนะจารามิจินปันจเรติชยาสนากตาพุทธเจตวมารังสวานะจตุจัจังสปาระสังเกปิภิกษุนาราสปาตนังกราตโยพุทธอัตวิสตินายกาสัพเพปฏิติตามิหังตะกิเตมุเรสราสิเสปฏิติโตนะพุทโธธัมโมทวิโรจเรสังโฆปฏิติโตมิเรสัพพุณกโรหตะเยเมอนุโรโตสาริปุโตจะตะกิเนโกรโยเตปะกสมิโมคลาโนจวมะเกตะกิเนสวเนเมหังอสุขตระโหโลกัสสโปจมานาโมอุปสุงอุปโสตะเกเกสโตเตปะกสมิงสุริโยโวปภังกโรนิสโนจเรสัมปันโนโสปิโตปุงกโวกุมารสมุเตโรเมเหสีจิตวตโสเมหังตะเรเนจังตัสสิกุณกโรปุโนคุริมาโลจาอุปาลีนันตสิวเรตระปัญจอิเมชตานะลาเตติละกามมะเสสาจิติมัตระวิชิตังจิรสวกเอเตสิติมัตระจิตวัตโตเจรสาสรตาจิรเตเจระอากมะเกสุสยิตารัตนังปุระโตอาตะกิริเมตสุตตะตะกังวจโตอาสีบาเมอะกุลบาระกังกันตะโมระปริตัญจาตนาติยสุตกังอากาเสสนะเทสปริติตาชินานานาราชปิตาสตปารณวตามิตาติสัญจาตาปะยนะเจ้าปตวาเสสวิรยังยันตุอนัตตจิตเตจะสวัสตุเป็นสกิเตนะสัทธาสัพพุทธรจินะปจาระมัสมิวรัตมิตเรสัทธาปริตุมังสเมเตมหาวิริสัสวริจวันโตสุโกโตสระโคชิรานุภาเวรจิตตุวุตโวตัมมานุภาเวรจิตสังโฆสังขานุภาเวรจิตตันตรายโยสัตตมานุภาเวรโตจารามิชินปัญจเร ติ คำถวายในวันนี้เด้อบาตาอิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สะปะริวารา
ภิกขุสังคัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโนพันเตภิกขุสังโฆ
สาธุโน ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
พันเต
ภันเต
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้
ข้าพเจ้าที่ได้กล่าวนามไปแล้ว
ได้
ได้น้อมนำมาแล้ว
ได้น้อมนำ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่ง
ขอน้อมถวาย
ขอน้อม
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ความเจริญ ข้าพเจ้า
เนื่องในโอกาสวันนี้เป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดข้าพเจ้าที่กล่าวนามไปแล้ว
นี้ เป็นวัน
17 มิถุนายน 2568 ได้มีโอกาสมีเวลามากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมเพื่อขอศีลขอพร ขอความเป็นสิริมงคล ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาปกปักรักษา ปกป้องคุ้มครองให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน ในการประกอบสัมมาอาชีพ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในธรรมะคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำในวันนี้ และในขณะนี้ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย ปิยชนทั้งหลายบรรพบุรุษของข้าพเจ้าตลอดถึง เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายมีบอญาติพี่น้องเข้าผู้ล่วงลับไปแต่พี่ก็เอ่ยสื่อเด้อเชิญจ้า ว่าตาม หากท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น ไม่สามารถที่จะทราบได้ ขอเดชอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่มีหูแก้วตาทิพย์ มีฤทธาศักดาเดช เทวบุตรเทวดา ที่เฝ้าพิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม จงนำข่าวสารการกุศล ไปบอกข่าวให้ญาติพี่น้องทั้งหลาย ของข้าพเจ้าที่กล่าวนามไปแล้วที่ล่วงลับไปแล้ว ได้รับรู้รับทราบและมารับอนุโมทนาในคราวครั้งนี้หากตกทุกข์ได้ยากลำบากเข็ญใจ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน อ้างอิงเอา บุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว และกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่ ในวันนี้มีถวายภัตตาหารเครื่องไทยธรรมถวายจตุปัจจัยเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนา บูรณปฏิสังขรณ์ เจดีย์พระธาตุพนมค่าน้ำค่าไฟ ค่าภัตตาหารเช้าเพล ชำระหนี้สงฆ์และทุนการศึกษาของพระภิกษุสามเณร วัดพระธาตุพนมในวันนี้จงเป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เกิดสติปัญญาญาณ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งได้แก่ความพ้นทุกข์ให้มีแต่ความสุข ความเจริญหายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา เพราะเข็นเวรภัย หายไปทันทีเพราะวันเพราะเดือน เพราะปี เพราะวันขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะปีขอให้หายหายลับดับไป มีโชคมีชัยได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้ว ไม่เหลือวิสัยมนุษย์ปุถุชน จะพึงได้ จะพึงมี ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จในเร็ววันฉับพลันทันด่วนจะได้มีโอกาสทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด สาธุ มาถวาย เชิญจ้า ติดต่อกันจักปีเหรอ โอ้ปีดีเนาะ สาธุ มากันเด้อ ผู้เป็นลูกจับน้ำแม่บัด ผู้กันสองในประมาณที่ไหน มา ไปหลับไปหมดไปแก้ไป ทางเอาหมอมาพอดแล้วหลายเด้อ แล้วแต่ที่พ่อเอาหมอมาพอด เอาอย่างน้ำก่อนตรวจน้ำก่อน นั่งเก้าอี้เลย นั่ง เป็นตอนระเบียงแล้วแต่ได้มากเนาะ
จ้ะ
ตอนระเบียงใหม่ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสเมจตุสเพปเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติราโสยถาอิเมนาปุญญากเมนาอุปัชฌายากุณุตตราอาจาริยุปการาจมาตาปิตาจายาตกาปิยามามังสุริโยจันติมาราชาคุณวันตานาราติกาธรรมมาลาจาอินทาจตุโลกปาลาเจเทวตายโมเมตามาโนสัจจมัจจตาเวริกาปิจสพเพสตาสุเกโหตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจันติเวตังเอตุกิปะปะเปตาโวมาตังอิเมนาปุญญากเมนาอิเมนาอุเตเสนาจกิปะหังสุระเพเจวาจานุปาทานาเจตนาเกสัตตาเนอินาธรรมายาวานิพานันโตมังมังลาสัตตุสัพพทาเยวายาสัจโตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญาสันเลโกวิริยามหินามาลาลาปันโตโนกาสังกาตุนจวิริเยสุเมพุทธาภิภาวโรนาโตธัมโมนาโตวารตโมนาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังละปันตุมาอาคาโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิจานาตังอเกภูเตปัสสนานังทักขิเนเยอนุตตเรอเกธัมเมปัสสนานังวีระภูปัสสเมสุเขอเกสังเกปัสสนานังปุญญเกเตอนุตตเรอาคาสมิงทานังปตตังอาคังปุญญังภวัตติอาคังอายุจวันโนจายโสกิติสุขังวาลังอาคาสตตาเมทาวิอาคาธรรมาสมาหิโตเทวพุทโธมานุโสวะอาคาปโตปโมตติเตสะอัตราตาสุกิตาวิรุฬหพุทธัสสะเนอโรคาสุกิตาหุหิสหสเปยติปิสาอัตราตาสุกิตาวิรุฬหพุทธัสสะเนอโรคาสุกิตาหุหิสหสเปยติปิสาอัตราตาสุกิตาวิรุฬหพุทธัสสะเนอโรคาสุกิตาหุหิสหสเป อิยาติปิอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกบาลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโอตุสัพพตาทุกขโรคพยาเวราสุขาสันตุจุปัตตวะอเนกาอันตรายาปิเวนาสันตุอเสสโตจยสิทธิตรังลาภังโสติปะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังกุติจยสวะสัตวาสัจอายุจชีวสิติภวันตุเตอายุโตปะละโตทิโรวันนาโตปฏิภาณโตสุขัสสตาตาเมทวีสุขังโสอธิคจติอายุตัตวะพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโตติกายุยัสวะโอติยถายตุปปัจจติเตภวตุสัพพมังคลังรักันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต เอาอนาถยา ที่เก่าสีหน้าทาชีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปไหนมาไหนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดไป ทำบุญทั้งไหนแน่เหนื่อยเมื่อมัน ทำบุญเรียน หายโศกหายโรคหายกันพยาโรคา ได้ให้ลูกให้หลานมาเดินแบบนี้ รักได้ละปีนี้
62
โอ้ย วันที่เก้ามาอีกเด้อ วันที่เก้าวันที่เก้าวันเกิดพ่อครูเด้อ เลื่อนมาจากวันที่10เป็นวันที่9วันที่10เป็นวันอาสาฬหบูชาวันสำคัญเลื่อนขึ้นมาเป็นวันที่9
เดือนหน้า
เดือนหน้า แต่แม่นวันที่เก้าบ่สะดวกก็มาวันที่10ก็มีควันหลงอยู่ มาอยู่ ข้างหน้าไปพุ่นเสียมาอันมาเพิ่นแน่ปึ๊บเลยบัด พยันโตโพธิยาโมเลสักยานามิโต โตปิโตมังคลิอปราชิตปารังเกปนิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรปันทันเตปะทะที่ในเดียวหน้าพระธาตุพระธรรมปกปักรักษาเทวดาความมีความสุขความเจริญเจริญหน้าที่งานประกอบสมาธิสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปไหนมาไหนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดไปเด้อ